ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีภารกิจอีกแล้ว ขึ้นภูพี่น้อง ขึ้นภูยามแลงมาเบิ่งนี่ โอ้ย นี่ ขึ้นภูคือเก่าครับ อยู่ใกล้ภูก็ต้องขึ้นภูหาอยู่หากินนะครับ โอ้ ขึ้นภูยามแลงพี่น้อง หายอดขอนแคนยามนี้ครับ มากับทีมงานยายเพ็ญ พู้นยายเพ็ญไปก่อนแล้ว <laughs> ทรงผมจินตหราไปก่อนเลยพู้นยายเพ็ญ <laughs> มื้อนี้หายอดขอนแคนเด้อมื้อนี้ หน้าแล้งนะครับ ขึ้นภูหน้าแล้งหายอดขอนแคน มันสิได้หรือบ่ บางหม่องก็ออกแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับหน้าแล้งขึ้นเขา ขึ้นเขาตอนแดด <laughs> อู้ ขึ้นเขา นี่ครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ บืนขึ้นเขาทั้งหอบ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่สนับสนุนในการขึ้นภูของผม โอ้ เมื่อยขนาด แต่ว่าม่วนเด้ เมื่อยก็ม่วนเด้ ขึ้นเขานี่ ทั้งเมื่อยทั้งม่วนขึ้นเขา เบิ่งแน่พี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ เดี๋ยวสิฮอดจุดหมายปลายทางก็ยังสิถ่ายอีกเป็นช่วงๆ นะครับ ทุกคน ถึงหินใหญ่แล้ว ถึงทางแล้ว โน่นเขานะครับ เขาลูกนี้เลยจะขึ้นนะ <laughs> สิขึ้นภูลูกนี้แหละพี่น้อง เบิ่งพุ้น เบิ่งแน่ สูงส่ำใด หากก็ได้ครึ่งทางนี่ บรรยากาศหน้าแล้ง เบิ่งนี่ นี่ หน้าแล้งนะครับ เออ นี่ แดดจ้า นี่ทุกคน ใกล้สิขึ้นเขาแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น เพิ่งได้ครึ่งทางนะครับ นี่เขาข้างบนนู่น ขึ้นหลังเขาพุ้นละมื้อนี้ มากับทีมงานยายเพ็ญ รับรองว่าหมาน หมานแน่นอน แค่ได้ยินชื่อก็หมานแล้ว ฮอดดงเลยพี่น้อง ฮอดดงเย็นแล้วบัดนี้ บรรยากาศกลางป่าครับ เริ่มเย็นแล้ว โอ้ ยังอีกไกล ของเจ้านี่ โอ้ โพ้นบัดนี้ ก๊อก <laughs> เบิ่งแน่ก๊อกนี่สูงพุ้น
ทกอะที่ ทกปลาเนี่ย ที่ไหนละว่าองค์ไปแคมป์ปะ
โอ้ โอ้ ตั้งหลักก่อนพี่น้องบัดนี้ ขึ้นภูเลยได้บัดนี้ ไปเลยได้บัดนี้ ปึ้ง ปึ้ง ปาโตพุ้น มึงแน่ปลายไม้พุ้นบัดนี้ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ถ้าพลาดกิ่งลงนี่พูนได้ <laughs> พลาดกิ่งลงนี่เรียบร้อยเลย รับสมัครพี่น้อง ผู้ใดอยากขึ้นภูมา คอมเมนต์มาเด้อ ผู้ใดสิขึ้นนำ พู้น มึงแน่ สั้นบ่หรือบ่สั้น เบิ่งข้างหลังพู้น ซ้ำหน้าผานี่ ไป ลุยต่อ ว้าย <laughs> ยายเพ็ญพาไปสั้นก็ไปสั้นกับยายเพ็ญนี่แหละ <laughs> เบิ่งแน่ยายเพ็ญขึ้นนั่น คือตำลืบหินนั่น เออ ขึ้นผิดทางบ่ <laughs> อุ้ย แน่พี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องนี่ ไผรับสมัครขึ้นภูมา เดี๋ยวสิพาขึ้น แต่ว่าต้องทรหดหน่อย เออ ขึ้นไปได้แล้วชั้นหนึ่งภู เออ มึงแน่พี่น้อง มึงแน่เส้นทาง เส้นทางอีกยาวไกล เส้นทางแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ เออ แน่พี่น้อง ฮึบ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง พู้น ต้นมะกอก หมู่แน่ดกใส่ข้างเทิงพู้นน่ะ เดี๋ยวไปเก็บก่อน ฮะ ไปนี่บ่แม่น มันใกล้โพด มัน <laughs> บ่ม่วนต้องโค้ง มันนั่นถึงนี่จักหน่อย <laughs> โอ้ย โอ้ย มันขึ้นสั้นหม่องหั้นน่ะ โอ้ย โอ้ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเส้นทางพี่น้อง ผู้ใดชอบผจญภัยมา เดี๋ยวช่างทันจะมาผจญภัยนี่ ขึ้นเขานี่ มากับช่างทันเลย ผู้ใดชอบขึ้นเขานั่น มึงแน่เสียงนกพี่น้อง ฮ้องแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ นี่แหละยายเพ็ญ ตรงหน้านี่แหละยายเพ็ญ
นี่เหรอ
ใช่ อันนี้แหละ เออ มันชัน
อันจังเยอะถึง
<laughs> ชันแล้วมึงนาย นี่แหละ เราขึ้นมึงนี่แหละ นี่ปองเราขึ้นนะ แต่ว่าไม้มันทับเลยนี่ <laughs> โอ้โห มึงแน่พี่น้อง พู้นยายเพ็ญไปก่อนแล้วพู้น คลานไป ยายเพ็ญคลานไปพู้น โอ้ มาพี่น้องมา ก๊อกที่สองครับ ก๊อกสองได้นี่ ได้คลานขึ้นพู้น ได้จับไม้ ดึงไม้ขึ้นพู้น ไป โอ้ ไปเลย พลาดมาก็แค่กลิ้งลง พลาดมาก็กลิ้งลง อุ๊ย ติ <laughs> ตาย บุกเบิก บุกเบิกทางใหม่ ทางเก่าจักไปทางใด ขึ้นทางใหม่เลย สั้นก็ขึ้น ใจมักเนาะ อู้ ขยัน ขยันอยู่แล้ว บ่เป็นหยัง ขยันอยู่แล้วพู้น โอ้ย ยายเพ็ญหงายหลัง <laughs> ยายเพ็ญถอยหลังแล้ว <laughs> โอ้ เออ เบิ่งแน่ ผมกิ่งลงเบิ่งเอา อ๋อ <laughs> เออ คำ น้ำบ่อเจืองไหน เล็ดเจืองน้ำบ่อแล้ว <laughs> เอ้ คักเด้ ม่วนเด้ โอ้ นั่น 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 ดึงไม้โกะ พอดีเลยโกะพาลงนี่ <laughs> จังเอา จังเบิ่ง โอ้ เออ ว้าย หาดังเลยหนู ถือ 100 เทื่อก็เกลือคือเก่า <laughs> มา 100 เทื่อกะ หลงทางคือเก่า เฮ้ย ໂພນ ສູງສ່ຳໃດນັ້ນ เห็นบ่ บ่เห็นฮอดโตคนพู้น อยู่เทิงพู้น พู้น นั่งขอมออยู่พู้น สูงริบลิ่วเลย เฮ้ย เจ้าไปปะมาแล้ว ยังผมสุดท้ายบัดนี้ โอ้ย เบิ่งแน่พู้น เจ้าคานขึ้น เฮ้ย ไปต่อพี่น้อง เบิ่งแน่ทุกคน แน่พี่น้อง เบิ่งแน่ทางขึ้นนี่ โอ้ย เฮ้ย เบิ่งแน่ เมื่อยเป็นเมื่อยมื้อนี้ โอ้ย เฮ้ย
ที่ไหนมันหลุด นั่นคือมันหลุด
โอ้ พักก่อน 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 บ่แน่พู้น ทั้งไอ ทั้งไอ ทั้งหยังกะตึกเลยบัดนี้ โอ้ย เบิ่งแน่พู้น สูงประมาณ 100 เมตรพู้นน่ะ พู้น แน่พี่น้อง ชีวิตแต่ละคนบ่คือกันเด้ คันบ่เมื่อยมาบ่คัก มักเมื่อย มักขึ้นเขาอะ โอ้ นี่คือต้นปลาไหลเผือก นี่พี่น้อง ปลาไหลเผือก ยาดีนะครับ ปลาไหลเผือกก้านแดงนี่ นี่คือปลาไหลเผือกสมุนไพรนะครับ
แม่เรื่องอะไรเรื่องเถื่อ ไหนเรื่องว่าเออกำยุ่ง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ มันสิยาวหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าสิได้บ่ยอดขอนแคนนะครับ ขอปิดคลิปก่อน เจ้าเมื่อยก่อนครับ เดี๋ยวเปิดคลิปหน้าจะหายอดขอนแคนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แม่เป็นลิหาลิกี